อ่าพูดมาถึง เรื่องสนามหน่อยนะครับที่ผมไปเห็นมาละสนามแล้วก็ถ่ายภาพเก็บมา insert เก็บมา ซึ่งเป็นสนามที่เอาไว้รองรับ T2 เลยแม่เลี้ยงติ๊กแม่เลี้ยงไก่นี่
ครับ
เนรมิตขึ้นมาเลยหลังจากที่รู้ตัวว่าเลื่อนชั้นก็พุบพับพุบพับเสร็จเลยแต่เสร็จในสนามนะยังส่วนรอบๆสังเกตในภาพ insert ก็จะจะยังต้องทำอีก เยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้เป็นไงบ้างในสนามแล้วก็มีโครงการเป็นยังไงความจุเท่าไหร่รอบๆเป็นยังไงนี่ผมเห็นรอบๆยังมีพื้นที่อีกเพียบเลยนะ
ครับ ตอนนี้หญ้าเขียวมากพี่เพราะว่ามันเป็นฤดูฝน
อืม
มันหญ้ากำลังเขียวขจีเลยนะครับก่อนอื่นผมเราเราต้องขอบคุณสนามไร้พ่ายของเราตอน T3 นะพี่เนาะ ต้องขอบคุณเทศบาลทุ่งโฮ้งที่ให้เรา
<laughs> เออเออ เออ
เทศบาลตำบลทุ่งโฮ้งที่ให้เราซ้อม
ครับ
ให้เราใช้ให้เราอำนวยความสะดวกให้เราทุกอย่างโดยไม่มีขาดตกบกพร่องนะครับพี่
อืมอืม
เสร็จแล้วพอเราเลื่อนชั้นเนี่ยช่วงผมอยู่ T3 ผมก็ ผมก็แอบหวังเล็กๆแล้วแม่ ว่าเราเตรียมเราเตรียมสนาม
ครับ
เทศบาล ตำบลห้วยม้าไว้ให้ดีๆเพราะว่า
อืม
ผมมั่นใจว่าด้วยด้วยความมุ่งมั่น ด้วยกำลังใจของน้องๆเนี่ยด้วยแววตาเนี่ย
ครับ
ผมมีโอกาสเป็นแชมป์หรือว่ามีโอกาสเพย์ออฟเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า อืม
ยิ่งเลขสองเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไม่สะดุดหนึ่งเกมเราเป็นทีมเดียวที่ชนะหมดเลยพี่
อืมอืม
ถ้าเราไม่สะดุดเกมอ่างทองสิบสามนัดเราชนะหมดทุกนัดเลยไม่มีเสมอเลยครับพี่เด
ครับ
ก็มันก็เป็น stat หรือสถิติที่ดีของสโมสรนะ
อืมใช่
เลขสอง สิบสามเลขเลขสอง สิบสองเกมชนะสิบเอ็ดเกมอะครับพี่
สวยเลย
ครับเราชนะทุกทีมไม่ว่านอกบ้านในบ้าน
ครับ
เราเราออกไปแพ้อ่างทอง หนึ่งศูนย์ ช่วงนั้นเราเพิ่งชนะไปนัดที่สี่แต่อีกเหลืออีก หกเจ็ด นัดติดเราชนะหมดแปดนัดติดเราชนะหมดนับเพย์ออฟแปดนัดติดเราชนะหมดครับพี่
อืม อืม ครับ
ก็เป็นเป็นถือว่าเป็นเราทิ้งตำนานไว้ที่ทุ่งโฮ้ง ทุ่งโฮ้งเป็นสนามที่พาเราเลื่อนชั้นแล้วก็เป็นสนามไร้พ่ายในบ้าน
อืม อืมหือ
เราไม่แพ้ที่เทศบาลตำบลทุ่งโฮ้งเลยพี่
ครับ
แล้วทีเนี้ย แม่เขามี เนื้อที่ส่วนตัวเป็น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 ที่ดินส่วนตัวของของของบรรพบุรุษนะครับพี่
ครับ
ที่ ใกล้ๆสนามบินนะครับ
อืม
ก็ได้ถมที่ไปปีกว่าๆแล้ว
ครับ
ก็เป็นเป็นที่เนื้อที่ที่ทำสองสนามได้สบายก็คือทำเป็น main stadium อะครับทำเป็น stadium เหมือน เหมือนเหมือนบุรีรัมย์เหมือนสิงห์เชียงรายอะครับเหมือนมิตรผล
อืม
stadium อะ
อันนั้นจะขึ้นมาอีก
ได้สบายเลย
ใช่ไหมแต่
ครับก็ตอนนี้ก็มีการวางแผน
อืม
ปูหญ้าเพื่อเพื่อจะ ใช้ทำในระบบฝึกสอนอะคาเดมี่หรือถ้าหญ้าแข็งแกร่งแล้วก็ให้ทีมใหญ่เข้าไปซ้อมก่อนแล้วก็จะมีการทำสิ่งปลูกสร้างมาภายหลัง
อืม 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 จะเป็น
นะครับอันนี้เป็นอีกที่หนึ่งที่คนละที่กับ
อ่า ครับ
กับอบจห้วยม้านะครับพี่
เออในภาพนี้ในภาพนี้คือคือขึ้นห้วยม้าอยู่นะอันนี้อินเสิร์ตห้วยม้าอยู่แต่ที่คุยกันเมื่อกี้เนี่ยเป็นที่ดินส่วนตัวอีกที่หนึ่งถูกต้องไหมที่ทำสามารถทำสองสนาม
อบจตำบลห้วยม้า ครับ ก็ ผมมาอยู่ ผมมาอยู่แพร่ก็เข้าฤดูกาลที่สามครับพี่
อ่า ครับ
สนามฟุตบอลเยอะมากจังหวัดนี้
<laughs> เออเออ
สนามฟุตบอลเยอะมากถ้าเราสามารถที่จะ
นะครับ
มีรถบัสไปซ้อมกันเป็นทีมเนี่ยมีเกือบสิบสนาม
อืม อืม
ครับเกือบสิบสนามที่ซ้อม
ที่ขึ้นมานะ
เป็นจังหวัดเล็กๆที่แต่ว่าสนามฟุตบอลเขาเยอะมากนะครับสนามฟุตบอลน้ำจำ
ครับ
สนามฟุตบอล
อืม
โรงเรียนวังชิ้นวิทยาสนามฟุตบอลอบจ
อืม
นะครับสนามซิตี้สเตเดียมสนามกีฬากลางจังหวัดสนามกีฬาทุ่งโฮ้งสนามหนึ่งสองอบจห้วยม้าสองสนามตอนนี้สนามซ้อมก็แบบ
อืม ครับ เออ
เอ่อค่อนข้างจะดีตอนนี้ปรับแล้วหญ้าดีมากนะครับ
ครับ โอ้คือเอ่อผู้ใหญ่นี่คือรักกีฬานะ แล้วก็เป็นเมืองอืม
ก็ถ้านักกีฬาแม่ติ๊กก็เป็นบาสนักบาสทีมชาติ
อืม
เอ่อ แม่ไก่ผู้จัดการทีมก็พละศึกษาจุฬา
แล้วไก่เล่นอะไร อืม
พละศึกษาจุฬาแล้วก็เล่นกีฬาทุกประเภท
ครับ
ทศกีฬา มาราธอนกีฬาแล้วฮอกกี้ฟุตบอลแม่ไก่เล่นหมดครับเล่นทุกประเภท
<laughs> เออ นะครับก็จะเป็นคนเข้าใจคนกีฬา
นะครับคุณสุภมาสุภาพแล้วก็ โกปี้ทุกวันนี้ตีสี่ต้องไปวิ่ง
อืม
นะวิ่งให้ได้ประมาณสิบห้าโลยี่สิบโลวิ่งทุกวันนะครับ
เป็นคน ครับ ดูกับทีมตลอดด้วยโกปี้
อยู่กับทีมถ้าถ้ามีร้อยเปอร์เซ็นต์ผมให้เก้าสิบเก้าครับ
โอ้
ที่ไม่อยู่สนามบอลคืออยู่บ้านนะครับพี่
โอ้โหนะครับ อ่ะเราเห็นสภาพความพร้อมหลายๆอย่างแล้วกับกับแพร่ใน ในปีที่ผ่านๆมานะครับจนมาถึงตอนนี้และอนาคตยังจะมีเพิ่มอีกด้วย จับตามองให้ดีนะ